สวัสดีครับแฟนเพจเรารักพัสมุดเจดีคลิปนี้จะขอพาทุกท่านไปเสริมมงคลไหว้พระเก้าวัดในพื้นที่อำเภอพระปแดงใกล้ๆบ้านเรากันนะครับจะมีวัดอะไรบ้างไปชมกันเลยครับและก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันขอฝากโครงการบ้านพิสารประชาอุทิศสุขสวัสดิ์กับโปรโมชั่นฟรีทุกค่าใช้จ่ายในการโอนรวมมูลค่ากว่า2 0 0 0 0 0บาทิวดีให้ไวสะใจส่งท้ายปีกันนะครับ เริ่มกันที่วัดแรกเลยวัดบางน้ำพึ่งนอกวัดบางน้ำพึ่งนอกตั้งอยู่หมู่ที่1บ้านวัดบางน้ำพึ่งนอกตําบลบางน้ำพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเป็นวัดเก่าแก่น่าจะมีอายุประมาณ355ปีสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพศ2 2 1 0ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ภายในวิหารปรดิสถานพระประธานสององค์องค์ที่อยู่ด้านหน้าเป็นปางประทานพรอองค์หลังเป็นปางมารวิชัยผนังเหนือประตูนหน้าต่างยังคงปรากฏภาพจิตรกรรมฝาผนังโดยรอบส่วนภายในโบสถ์ปรดิสถานพระประธานเก่าแก่คือหลวงพ่อใหญ่เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ด้านซ้ายและขวาของพระประธานมีพระอครสาวกอยู่ทั้งสองข้างบานประตูหน้าต่างมีภาพวาดศิลปกรรมของช่างศิลป์ในยุคต้นรัตนโกศิทป์วัดต่อมาวัดบางน้ำพึ่งในตั้งอยู่หมู่ที่10บ้านคลองบางน้ำพึ่งตำบลบางน้ำพึ่งอําเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศ2450ภายในโบสถ์มีหลวงพ่อใหญ่เป็นพระประธานปฏิสถานภายในโบสถหลังเก่า นิฐานว่าน่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยามีพระมนดบเจดีย์และพระาธาตุเจดีย์มีพระพุทธรูปปางพุทธลีลาพระนามว่าพระพุทธชัยมงคลมหาชนอภิปูชนีดูสวยเด่นงดงามอย่างมากและบริเวณด้านหน้ามีท้าวเวสสุวรรณให้ประชาชนได้มากบาบไหว้ขอพรกันด้วย วัดต่อไปวัดกองแก้วตั้งอยู่หมู่ที่8บ้านวัดกองแก้วตำบลบางยออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการสร้างขึ้นเมื่อปีพศ2242ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่สุดในบางกระเจ้าผู้นำในการสร้างวัดก็คือพระพิสุกแก้วชาวบ้านเรียกวัดนี้อีกชื่อหนึ่งว่าวัดแก้วฟ้าภายในพระอุโบสถ มีพระประธานพระพุทธชินสีรัตนมหามุนีตรีโลกเชษฐ์หรือหลวงพ่อใหญ่เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านและเป็นวัดที่เก่าแก่มีประวัติมายาวนานมากวัดต่อไปวัดลาดลังสันใหญ่ตาอินตั้งอยู่หมู่ที่4บ้านวัดใหญ่ตำบลบางกระเจ้าอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการสร้างเมื่อปีพศ2499หลวงตาอินอินทยาโน เมื่อครั้งเป็นคลาวาสได้ศึกษาวิทยาการกับหลวงพ่อด่วนวัดกองแก้วจนมีความรู้แตกฉานด้านกรรมฐานท่นมักจะไปนั่งกรรมฐานที่วัดล้างเก่าแก่ที่เรียกกันว่าป่าวัดใหญ่เมื่อท่านได้อุปสมบทและได้พัฒนาให้เป็นสำนักสงฆ์และใช้ชื่อว่าสำนักสงฆ์วัดใหญ่ตาอินวัดราดลังสันได้รับอนุญาตให้สร้างเมื่อวันที่17กันยายนปีพศ2510 เป็นวัดที่ประชาชนนิยมมาไหว้เสริมดวงแก้เคล็ดปีชงการบูชาลาหูและมีพิธีสวดนพะเคราะ์เป็นประจำวัดต่อไปวัดป่าเกตตั้งอยู่บนถนนเพชรหงตําบลทรงขนองอําเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเป็นวัดเก่าแก่คู่เมืองนครเขื่อนขันสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองอุโบสถวัดป่าเกตหน้าบันเป็นรูปครุฑลวดลายวิจิตรละการตา มีเจดีย์สององค์อยู่ด้านตะวันออกของวัดภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อใหญ่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหน้าตักกว้าง1เมตรห0เซนนอกจากนั้นยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเป็นฝีมือช่างหลวงเรียกว่าช่างสิบหมู่ วัดต่อไปวัดบางกระเจ้านอกตั้งอยู่หมู่ที่7บ้านบางกระเจ้ากลางตำบลบางยออำเภอรพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการโดยวัดตั้งอยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพยาทางทิศตะวันตกสร้างเมื่อประมาณปีพศ2453เนื่องจากวัดตั้งอยู่ที่ปากคลองบางกระเจ้าชาวบ้านจึงเรียกว่าวัดปากคลองบางกระเจ้ามีพระอุโบสถหลังเก่าประดิสถานพระพุทธรูปศีลาแรง5องค์ และพระพุทธโสธรจำลองนอกจากนั้นยังมีพระอนุสาวรีย์กรมาหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตีย่ยให้ได้กราบไหว้ด้วย วัดต่อไปวัดบางกระเจ้ากลางตั้งอยู่หมู่ที่7บ้านบางกระเจ้ากลางตบบ,บางยออ,อพระประแดงจังังหวดสมุทรปราการสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศ2380ตั้งอยู่ริมคลองบางกระเจ้าภายในวัดมีพระอุโบสถกว้าง8เมตรยาว17เมตรมีภาพกิจกรรมฝาผนังที่งดงามด้านหลังพระประธานเป็นภาพเทพชุมนุมและนอกจากนั้นยังมีศาลาการเปลี่ยนเป็นอาคารไม้มีช่องลมเป็นไม้ฉลุ ปลายก้านขดสวยงามวัดต่อไปวัดกลางตั้งอยู่หมู่ที่6ตำบลบางน้ำพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการสร้างเมื่อปีพศ2378โดยชาวมอญ มีเจดีย์เป็นรูปทรงแบบระหว่างเจดีย์ทรงมอนกับเจดีย์ทรงไทยย่อไม้มุม12เจดีย์มีส่วนลำไม้กับแนว,วร,รั้วลูคลื่นฐานลดชั้นของพระเจดีย์ซินเพียวมินที่เมืองมันดเลวัดมีการประดับปฏิมากรรมรูปหงหลายจุดเช่นโบสถ์มีหน้าบันประดับช่วงบนด้วยปฏิมากรรมหงคู่มีปูชนีวัตถุที่สำคัญคือหลวงปู่มอนเป็นพระพทรุทลูกปางห้ามญาติศิลปะลพบุรีตอนต้น เนื้อทองสำริดทรงประทับยืนอยู่บนฐานและวัดที่9วัดทรงธรรมตั้งอยู่ในตำบลตลาดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเป็นวัดในพุทธศาสนารามาน,นิกายสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล,ล้านภาลัยโดยสมเด็จพระอนุชาธิราชกรมพระราชวังบวรสถานโปรดให้สร้างขึ้นพร้อมการสร้างเมืองนครเขื่อนขันมีพระรามันเจดีองค์ใหญ่ศิลประรามันบรรจุพระเครื่อง25พุทธศตรวรรษเอาไว้ และนี่ก็เป็น9วัดในพื้นที่อำเภอรพระประแดงที่อยากแนะนำคุณผู้ชมได้ไปกราบไหว้เพื่อเป็นสริบมงคลกันนะครับซึ่งในพื้นที่อำเภอรพระประแดงยังมีวัดที่น่าสนใจและมีประวัติที่ยาวนานที่น่าค้นหาอีกเพียบเลยนะครับขอความรุ่งเรืองสวัสดีสริมงคลเกิดกับทุกท่านที่ได้ดูและแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับและขอฝากส่งท้ายกับโครงการบ้านพิสานประชาอุทิศสุขสวัสดิ์กับโปรโมชั่นฟรีทุกค่าใช้จ่ายในการโอน รวมมูลค่ากว่า2 0 0 0 0 0บาทดีให้ไวสะใจส่งท้ายปีกันนะครับ